ของรุ่น Top High Trim มาพร้อมกับ Head Up Display แบบนี้ พร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้เลยสำหรับรุ่น Top High Trim แบบนี้ ใหม่ขนาดไหนนะครับ ลองดูได้เลยว่าพลาสติกตัวนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ต้องบอกว่า เป็นมินิที่ ไม่มินิจริงๆนะครับ ต้อง สวัสดีครับ พบกับแจ็คนะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่เบนซ์มอเตอร์มอลล์นะครับผม วันนี้จะอยู่กับรถเข้าใหม่นะครับ ตัว MINI Cooper S Countryman รุ่นท็อปสุดนะครับ ตัว High Trim นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับสี Moonwalk Grey นะครับผม ตัวนี้ก็บอกว่าตัวท็อปสุดๆนะครับสำหรับมินิรุ่นนี้นะครับ ตัวด้านหน้านะครับมาพร้อมกระจังหน้าแบบ พิเศษแบบนี้เลยนะครับ สีดำพร้อมโลโก้ตัว S นะครับ แสดงความเป็นมินิแล้วก็มีความสปอร์ตนะครับ พร้อม badge มินิแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของไฟหน้าเนี่ยก็จัด full option เต็มระบบแบบนี้นะครับ มาพร้อมล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ ใหญ่จุใจนะครับ แน่นอนว่าขับสบายมากๆครับ ซีรีส์ยางของเขาในตัวนี้นะครับ ด้านข้างยังมีแบตที่เขียนว่าตัว S นะครับ ซึ่งแสดงความเป็นมินิ อีกด้วยนะครับ ในส่วนของกระจกนี้ก็มีลวดลายที่สวยงามนะครับสำหรับ ตัว MINI Cooper S Countryman ด้านหลังคานะครับ จะเห็นสังเกตได้เลยว่าเขาตัด two-tone นะครับสำหรับสี Moonwalk Grey ตัวนี้นะครับ ตัด two-tone เป็นสีดำกับสีเทานะครับ มือจับประตูเป็นสีโครเมียมนะครับ ทั้งหมด สี่ บานนะครับ นี่ก็ สามารถใช้แบบ Keyless Go ได้เนาะในส่วนของด้านท้ายบ้างดีกว่าครับ ด้านท้ายนี่ก็มาพร้อมกับท้ายสวยๆแบบนี้เลยสำหรับ MINI Countryman Cooper S ตัวนี้นะตัวนี้ก็จะมีกล้องถอยด้วยนะครับ มาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้เลยสำหรับรุ่น Top High Trim แบบนี้ ใหม่ขนาดไหนนะครับ ลองดูได้เลยว่าพลาสติกตัวนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะครับสำหรับพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนี่ต้องบอกว่าตัว Cooper S Countryman High Trim ตัวนี้เนี่ยได้พื้นที่เก็บสัมภาระเยอะที่ไม่มินิจริงๆนะครับ ฝาท้ายนี่เปิดปิดแบบไฟฟ้าแบบนี้เลย อ่าท่อด้านหลังเพิ่มความสปอร์ตด้วยการที่ออกคู่แบบนี้เลยนะครับ เป็นท่อสองท่อแบบนี้ออกคู่นะครับ ต้องบอกว่า ดุดันเร้าใจแน่นอนนะครับ ในเรื่องของความแรงอะไรเงี้ยครับ แรงแน่นอนนะครับ ด้านนอกก็อยู่ประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อนะครับ ในส่วนของด้านในนะครับ ต้องบอกว่าด้านในเนี่ยสำหรับรุ่น High Trim ตัวท็อปเนี่ยก็จัดเต็มเลยนะครับ เต็มระบบจริง ในส่วนของเบาะคู่หน้าเนี่ยก็เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเสียงให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ตัวนี้นะครับ เข้ามาในห้องโดยสารนะครับ แล้วก็สตาร์ทก่อน เสียงเครื่องเขาเร้าใจมากๆนะสำหรับเครื่อง สองพัน ซีซี ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเข้ามาภายในเนี่ยว้าวมากๆสำหรับมินิตัวนี้นะครับ มี Head Up Display แบบจัดเต็มแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของรุ่น Top High Trim มาพร้อมกับ Head Up Display แบบนี้ ในส่วนของเครื่องเสียงนะครับ ได้เป็นเครื่องเสียง Harman Kardon เต็มระบบเลยนะครับ ต้องบอกว่าเสียงดีแน่นอนนะครับ ตัวนี้เลยจัดเต็มระบบครับ เบาะก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับสำหรับรุ่นท็อป High Trim ตัวนี้ต้องบอกว่า สบายสะดวกสบายในการใช้งานสุดๆเลยนะครับ Head Up Display มีเต็มระบบนะครับ ตัวนี้ใช้พวก หน้าจอเนี่ยก็จะเป็นแบบ touch screen ได้แล้วเนาะถ้าเป็นตัวท็อป High Trim แบบนี้ ในส่วนของที่นั่งนะครับ ต้องบอกว่าด้านในเนี่ยไม่มินิจริงๆ ไม่มินิตามชื่อนะครับนี่ต้องบอกว่ามันกว้างนะครับ แล้วใช้งานง่ายมากๆ ตัวพวงมาลัยเนี่ยก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ แล้วก็รูปทรงเนี่ยสปอร์ตกระทัดรัด แล้วก็ ดูใช้งานง่ายมากๆนะครับสำหรับเจ้าพวงมาลัยของมินิตัวนี้ เดี๋ยวเราไปต่อที่ด้านหลังกันครับว่ามินิด้านหลังเนี่ย ทุกท่านอาจจะกังวลว่ามันอาจจะนั่งไม่สบายหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าสบายไหม ส่วนของด้านท้ายนะครับ ต้องบอกว่า เป็นมินิที่ ไม่มินิจริงๆนะครับ ต้องบอกว่าถือว่าเหลือนะครับ legroom เนี่ยตำแหน่งตัวนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ตำแหน่งที่ขับจริงสักเท่าไหร่เนาะสามารถเลื่อนขึ้นไปได้อีกนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าจะร้อนนะครับ เพราะว่าในส่วนของด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่ามีในมีในส่วนของแอร์หลังตัวนี้มาให้ นะครับ นี่เลย ไม่ร้อนนะครับไม่ร้อนแล้วก็ด้านหลังก็ไม่ได้ชันจนเกินไปนะครับ ต้องบอกว่าเหลือ legroom กับ headroom เนี่ย พอประมาณนะ ก็คือใช้งานได้อเนกประสงค์แน่นอนสำหรับมินิตัวนี้ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันครับสำหรับเจ้ามินิตัวนี้นะครับ เรามาสรุปให้ฟังนะครับสำหรับเจ้า MINI Cooper S Countryman ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นรุ่นท็อป High Trim เนาะตัวนี้รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ แตะถนนมาเพียง ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ มาพร้อมกับ เอ็ม เอส ไอ ที่ยังเหลือนะครับ ใช้งานได้ยาวๆนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ต้องรีบจับจองกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูไลฟ์เสร็จแล้วนะครับสนใจเนี่ยสามารถโทรหาเราได้เลยนะครับสำหรับรถทุกคันที่ออกจากเบนซ์มอเตอร์มอลล์ของเรานะครับ เราก็จะมีแพ็กเกจขัดเคลือบแก้วครับ Touch Detailing ก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับหนึ่งปี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ลูกค้าด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ สบายใจได้ออกรถกับเบนซ์มอเตอร์มอลล์นะครับ รถใหม่กริบทุกคันแน่นอน แล้วติดต่อหาเราตาม contact ที่ให้ไว้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันที่โชว์รูมเบนซ์มอเตอร์มอลล์นะครับผม สวัสดีครับ